นะครับวันนี้ครับพบกับครูพละออนไลน์นะครับ วันนี้นักเรียนเนี่ยจะมาเรียนวิชาสุขศึกษานะครับ เรื่องสารเสพติดให้โทษนะครับ ก็คือบุหรี่นั่นเองนะคราวนี้เนี่ยบุหรี่เนี่ยก็จะคือในชีวิตประจำวันเราก็จะเห็นบุคคลทั่วไปในที่สาธารณะบ้างอะไรบ้างที่เห็นบางคนสูบบุหรี่อย่างเงี้ยนะวันนี้เนี่ยเราจะต้องมาดูกันว่าสารเสพติดให้โทษบุหรี่เนี่ยมันเป็นยังไงและเราควรที่จะหลีกเลี่ยงยังไงนะครับ สิ่งที่สำคัญเลยไม่ควรไปยุ่งแล้วก็ไม่ควรไปสูบมันนะครับ เพราะเรายังเด็กอยู่นะครับอ่ะต่อไปเริ่มไปดูกันครับว่าเราจะเรียนเรื่องนี้เนี่ยมันจะมีเนื้อหาสาระยังไงและที่สำคัญอย่าลืมสมุดนะครับเดี๋ยวต้องมีการจดเล็กน้อยนะจ๊ะอ่ะลุยกันได้เลยครับป่ะอ่ะนักเรียนครับดูผลกระทบจากการสูบบุหรี่เห็นไหมนักเรียนเห็นภาพนี้ไหมครับนักเรียนเห็นภาพนี้แล้วนักเรียนรู้สึกยังไงบ้างอ่ะ ดูดูปอดสิเห็นไหมเนี่ยปอดดำเลยเห็นป่ะสูบบุหรี่เข้าไปมากๆเห็นไหมครับโทษของบุหรี่ยิ่งสูบยิ่งตายเร็วเห็นไหมครับเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยนะคือร่างกายเราดีอยู่แล้วเราอย่าเอาสิ่งที่ไม่ดีเข้าไปนะครับแต่ถ้าอนาคตเราอยากจะสูบขึ้นมาเห็นคนนู้นคนนี้สูบยังไม่เห็นเป็นอะไรเลยก็รอให้เราอ่าทำงานเองได้แล้วนะครับเลี้ยงส่งตัวเองได้แล้วเรียนการเรียนจบการศึกษาขั้นพื้นฐานได้แล้วนะครับก็จะทำอะไรก็แล้วแต่เราละคราวนี้นะครับแต่เรายังเป็นนักเรียนอยู่สิ่งที่ไม่ควรทำก็อย่าเพิ่งไปทำนะนะครับอ่าต่อไปไปดูภาพนี้เห็นไหมนี่ผลกระทบจากบุหรี่ครับ อ่า อันนี้ครูใช้ภาพจากโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์เห็นไหมครับเขาบอกว่าบุหรี่เนี่ยเพียงมวนทำอายุสั้นลงเจ็ดนาทีนะครับ เนี่ยวนเนี่ยทำอายุสั้นลงเจ็ดนาทีนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็อย่าไปสูบมันนะครับเพราะปัจจุบันเนี่ยครูนะครับเกิดมาเนี่ยนะยังไม่เคยกินเหล้ายังไม่เคยสูบบุหรี่เลยแม้แต่จิบแม้แต่นิดเดียวก็ยังไม่เคยนะครับแล้วครูเป็นครูพละด้วยครูจะต้องสอนพวกเราออกกำลังกายในการดูแลสุขภาพนะครับครูก็เลยเลือกที่จะไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่เลยนะครับเพราะว่าครูจะต้องมีร่างกายที่แข็งแรงเพื่อเอามาสอนเด็กๆนั่นเองถูกไหมนะครับอ่ะต่อไปไปดูต่อภาพนี้เห็นไหมครับผลกระทบจากการสูบบุหรี่เหมือนเดิมนะ คราวนี้เนี่ยบุหรี่เนี่ยฆ่าชีวิตคนไทยปีละ ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด คนครับนักเรียนการสูบบุหรี่ทำให้คนไทยเสียชีวิตวันละหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดคนผู้ที่เสียชีวิตจากการสูบบุหรี่อายุสั้นลงสิบสองปีและป่วยหนักโดยเฉลี่ยเนี่ย สองจุดห้า ปีก่อนตายด้วยนะคราวนี้คนไทยสูบบุหรี่ สิบเอ็ดจุดสี่ ล้านคนนะครับอ่าต่อไปบุหรี่เนี่ยทำให้เกิดโรคร้ายดังนี้เช่นมะเร็งสิบสองชนิดมีโรคหัวใจ สิบสองจุดสอง ล้านคนโรคเส้นเลือดสมอง สิบจุดสอง ล้านคนแล้วก็หญิงตั้งครรภ์สูบบุหรี่เนี่ยทำให้คลอดก่อนกำหนด สิบเก้าจุดหนึ่ง ล้านคนเลยนะนี่คือสถิตินะครับที่ทำมานะคราวนี้ไปดูต่อภาพนี้เห็นไหมครับ ผลกระทบจากการสูบบุหรี่นี่คือมะเร็งปอดนะครับนักเรียนมะเร็งปอดนี่คือปอดของเรานี่คือมะเร็งนะครับ เห็นไหมปอดจากของเราอยู่ดีๆเราจะทำให้เป็นแบบนี้เหรอนะครับต่อไปนี่ครับเห็นไหมครับนี่เนี่ยปอด เห็นไหมครับปอดนะครับของคนเราคราวนี้มาดูครับสารต่างๆในบุหรี่ครับนักเรียน มีสารต่างๆหลายชนิดเลยเรามาดูกันว่ามันคือสารชนิดอะไรบ้างนะที่เราต้องทำความเข้าใจกับมันนะครับสารต่างๆในบุหรี่ก็คือ หลายชนิดเนี่ยแต่ละสารเนี่ยสำคัญนะครับทำให้เกิดการเสพติดคือนิโคตินนั่นเองนี่เราอาจจะเคยได้ยินในนิโคตินเนี่ยนะครับเป็นสารแอลคาลอยด์นะครับที่ไม่มีสีนิโคตินสามสิบมิลลิกรัมเนี่ยสามารถทำให้คนตายได้บุหรี่ธรรมดามวนหนึ่งเนี่ยจะมีนิโคตินอยู่ราว สิบห้าถึงยี่สิบ มิลลิกรัม ก็คือจำนวนนิโคตินในบุหรี่สองมวนนั่นเองนะสามารถทำให้คนตายได้ในทันทีแต่การที่สูบบุหรี่ติดต่อกันหลายมวนแล้วไม่ตายเนี่ยก็เพราะว่ามีนิโคตินในควันบุหรี่เนี่ยเป็นส่วนน้อยที่เข้าสู่ร่างกายของผู้สูบนั่นเองใช่ไหมพอเราสูบเข้าไปเนี่ยก็จะปล่อยควันออกมามันก็เลยมีนิโคตินส่วนน้อยที่เข้าไปแล้วก็ส่วนมากก็คือหายไปนะครับแต่ถ้าเราสูบจัดๆสูบไปเรื่อยๆทุกๆวันมันก็เกิดการสะสมนะครับเพราะฉะนั้นที่สำคัญอย่าไปสูบมันเลยนะครับต่อไปฤทธิ์ในทางเสพติดครับนักเรียนฤทธิ์ในทางเสพติดเนี่ยบุหรี่เนี่ยจะมีการกระตุ้นประสาทนะครับกระตุ้นประสาทแต่ไม่มีอาการเสพติดทางร่างกายแต่มีอาการเสพติดทางจิตใจแล้วก็ไม่มีอาการขาดยาทางร่างกายด้วยเช่นถ้าสมมติไม่ได้สูบไปนานๆอย่างเงี้ยร่างกายก็ไม่ได้เป็นอะไรแต่สภาพจิตใจเป็นแน่นอนเพราะว่าโอ้ยฉันอยากสูบบุหรี่มากเลยฉันเครียดฉันอยากสูบบุหรี่มากเพราะฉะนั้นที่สำคัญสุดๆอย่าไปสูบมันนะครับ โอเคต่อไปมาดูอาการของผู้เสพบุหรี่บ้างอาการของผู้เสพบุหรี่จะเป็นยังไงครับมีตาแห้งมีตาแดงริมฝีปากแห้งเขียวเล็บเหลืองฟันมีคราบดำจับมือสั่นลมหายใจมีกลิ่นเหม็นอย่างเงี้ยหลอดลมอักเสบเกิดอาการระคายเคืองต่อระบบทางเดินหายใจไอเสียงแหบเราอยากเป็นแบบนี้ไหมอ่ะอ่านักเรียนลองคิดจินตนาการดูว่าเราอยากเป็นแบบนี้ไหม อ่าร่างกายเราจะแข็งแรงดีไหมถ้าเราไม่ไปยุ่งกับมันเนี่ยอ่าเพราะฉะนั้นก็อย่าไปยุ่งกับมันเลยนะครับพอเราถ้าเราไม่อยากตาแห้งไม่อยากตาแดงไม่อยากริมฝีปากแห้งเขียวเล็บเหลืองฟันมีคราบดำจับมือสั่นลมหายใจมีกลิ่นเหม็นเนี่ยถ้าเราไม่อยากเป็นแบบนี้เราก็อย่าไปยุ่งกับมันนะครับหมั่นดูแลสุขภาพออกกำลังกายรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับเราก็จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแน่นอนนะครับต่อไปโทษที่ได้รับจากการสูบบุหรี่ครับนักเรียนโทษที่ได้รับและ นิโคตินเนี่ยจะออกฤทธิ์กระตุ้นหัวใจครับให้ทำงานหนักอ่า และในขณะเดียวกันเนี่ยจะทำให้หลอดเลือดหดตัวอันเป็นสาเหตุของโรคหัวใจเห็นไหม โรคหัวใจขาดเลือดใช่ไหมครับความดันโลหิตสูงโรคมะเร็งปอดเห็นไหมถุงลมโป่งพองถ้าผู้สูบบุหรี่เป็นหญิงมีครรภ์เนี่ยจะทำให้แท้งได้ง่ายด้วยนะหรือทารกที่คลอดออกมาเนี่ยจะมีน้ำหนักตัวน้อยกว่าปกตินี่คือโรคนะครับโรคโทษที่ได้รับจากการสูบบุหรี่มาเนี่ยเห็นไหมมะเร็งปอดอย่างเงี้ยถุงลมโป่งพองอย่างเงี้ยความดันโลหิตสูงอย่างเงี้ยโรคหัวใจขาดเลือดอย่างเงี้ยเราอยากเป็นแบบนี้ไหมถ้าเราไม่อยากเป็นก็อย่าไปสูบมันนะครับต่อไปถ้าเราอยากจะเลิกทำยังไงดีมาดูห้าวิธีในการเลิกบุหรี่อย่างมีประสิทธิภาพกันนะครับหนึ่งเลยนะครับบอกว่าให้เราเนี่ยค้นหาแรงจูงใจให้ตนเองการเลิกบุหรี่เนี่ยจะทำให้ชีวิตตนเองดีขึ้นอย่างไรบ้างจะเป็นผลดีต่อคนรอบข้างอย่างไรบ้างเมื่อตนเองเลิกได้เช่นโอ้ถ้าเราไม่ต้องเอาเงินไปซื้อบุหรี่ทุกวันเราก็มีเงินเก็บถูกไหมคนรอบข้างเราก็ปลอดภัยจากสารบุหรี่ที่เราสูบแล้วก็ปล่อยควันออกมาด้วย สิ่งแวดล้อมก็ดีขึ้นแล้วก็คนรอบข้างสังคมก็จะน่าอยู่ยิ่งขึ้นถูกไหมสองหาวันที่เหมาะสมในการเริ่มต้นอาจเป็นวันที่มีความหมายต่อตนเองเช่นวันเกิดวันเกิดของลูกหรือฤกษ์ดีอื่นๆเช่นวันพระวันปีใหม่วันสำคัญทางศาสนาใช่ไหมเราก็อาจจะหาเฮ้ยพรุ่งนี้วันเกิดละฉันจะเลิกสูบบุหรี่ให้ได้แต่ที่สำคัญเลยถ้าเราไม่อยากไปหาวันพวกนี้เพื่อมาเลิกสูบบุหรี่เนี่ยเราก็อย่าไปสูบมันตั้งแต่แรกนะครับเราจะได้ไม่ต้องมาหาวันพวกนี้เพื่อเป็นวันที่เราต้องเลิกบุหรี่นะครับสามหักดิบดีกว่าค่อยๆหยุดโดยทั่วไปเนี่ยการเลิกบุหรี่โดยการหักดิบเนี่ยจะมีโอกาสเลิกได้สำเร็จในระยะยาวมากกว่าค่อยๆหยุดเช่นบางคนอาจจะสูบวันละสองก็เหลือวันละหนึ่งแต่บางคนคือคำว่าหักดิบคือ เช่นวันนี้สูบอยู่หนึ่งใช่ไหมพรุ่งนี้คือไม่สูบเลยหลังจากนั้นคือจะไม่สูบอีกแล้วมันเป็นการเรียกว่าหักดิบนะครับสี่ใช้ยาช่วยเลิกในกรณีที่สูบตั้งแต่สิบมวนต่อวันปัจจุบันเนี่ยมียาหลากหลายที่ผลดีมากเช่นยาวารานิคารินอย่างเงี้ยยาบูโบพิโอนและนิโคตินทดแทนนะครับพวกนี้ถ้าเราไม่อยากใช้ยาพวกนี้นะครับไม่อยากใช้ยาต้องเสียเงินไปซื้อยาพวกนี้อีกเสียตังค์ซื้อบุหรี่แล้วยังต้องมาเสียยาพวกเสียตังค์ซื้อยาพวกนี้อีกก็อย่าไปสูบมันนะครับตั้งแต่แรกห้าหลีกเลี่ยงและกำจัดสิ่งกระตุ้นให้สูบบุหรี่ใช้สเปรย์ดับกลิ่นบุหรี่ที่ยังตกค้างตามที่ต่างๆทิ้งไฟแช็กแล้วก็ทิ้งที่เขี่ยบุหรี่ไปเลยรวมถึงรู้จักปฏิเสธผู้ที่ชักชวนให้สูบด้วยเช่นเอ้ยเพื่อนลองหน่อยดิอะไรอย่างเงี้ยเราก็อย่าไปสูบนะครับ โอเคนะอ่านี่ก็การบ้านนะครับผลกระทบต่อร่างกายจากการสูบบุหรี่เป็นยังไงอ่าเราก็เขียนลงไปนะครับผลกระทบเนี่ยแล้วก็วิธีหลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่มีอะไรบ้างอ่ะเขียนไปอย่างละสามข้อนี่คือการบ้าน นะครับทำแล้วก็เก็บไว้นะครับแล้วก็ดูเอาว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่าโดยอ่าโดยการดูวนๆหลายๆรอบเราก็จะได้ทำความเข้าใจว่าบุหรี่เนี่ยมันมีผลเสียมากมายเลยนะครับทั้งตัวเราเองและคนรอบข้างด้วยยังไงก็ฝากนักเรียนทุกคนนะครับดูแลตัวเองรักษาสุขภาพตัวเองในการออกกำลังกายรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และพักผ่อนให้เพียงพอจะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงและมีความสุขอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ครับครูพละออนไลน์ฝากบทเรียนไว้เท่านี้นะครับพบกันใหม่ในเรื่องหน้าแล้วก็ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ